ขึ้นบีโยกจนข้อมือเคล็ด เฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงองินเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในคงสุดท้ายเหมือนกับแซบทำรับบ้าใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปทำเอฟซีทั่วประเทศเขาบอกกูเบสออฟเดอะเบสเช็คแรปเปอร์เป็นหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันวันและกูไม่สอนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนภายในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวได้คอร์ดกับลายฉลองไอ้พวกจ้องห่อมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงไม่สอนว่าใคร ขอโทษทีที่ผมกวนซนตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนซนตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนซนตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวนซนตีนอยู่ว่างๆออกมากวนซนตีนข้างบ้านแม่งก็กวนซนตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนซนตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนซนตีนอารเราไม่ดีอย่าทะลึ่นคุยมึงอย่าเพิ่งเอะเจแม่เอาไว้เจอกันซึ้งๆต่อหน้าละคอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทาเป็นขึ้นโถอยไอบ้ากระเด็นหน้าไกลๆหนก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถ ลเออารมาไม่ดีอย่าพิ่งควนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งควรส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรส้นตีนพวกคุณจะเต้นกันแบบโวนส้นตีนาราไม่ดีอย่าพิ่งควรส้นตีนบ้าไม่มีซีอย่าเพิ่งควรส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนในมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน เขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้การนการที่ไหนไม่เห็นต้องทําเป็นมาสือแล้วก็ไขสนตาพายเอาใบแทงถอกถูแล้วก็ไถ่เยียไม่ค่อยภาคเพียรแต่ศึกเป็นเซียนลงคําปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดากลัวสมติและเกรียนเป็นประกูเกรียนกงก้าวมาคนสิบแปดปีบวชเรียนยังไม่สถียนทรงทมเขาว่ากูเฮียแล้วเป็นคนดื้อคนรันพอเปิดให้วอดทำไมมีคนลงซ ยัฉันพุงบัึงกองไว้ตรงนั้น yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with that shit them dick r e d b y your mama lipstick you should watch her cuz because she had a big clit k i l l s me and you should mind your business did you have a minute I will tell you what it is your dad leave it feeling great with t h i s bitch because your mama pussy not that delicious กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือกเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเด็ดแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบสร้างถิ่นฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเชื่อประชาชนใช ความเชื่อไม่ใช่เชือกลัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควนส้นตีนพวกคุณจะเต้นกันแบบโวนส้นตีน